คุณผู้ชมคะเรื่องของการตรวจตรวจพบพื้นที่ลักลอบทิ้งขยะที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะที่เป็นขยะติดเชื้อทางการแพทย์ดูเหมือนจนถึงขณะนี้ยังจะทำให้คดีคืบหน้าไปได้ยากนะคะถึงแม้จะเข้าสู่การดูแลของกรมสอบสวนคดีพิเศษเพราะว่าเมื่อลงพื้นที่แล้วก็พบว่าการขอข้อมูลจากพยานหรือว่าตรวจสอบจากบุคคลที่อยู่ในพื้นที่นั้นดึงข้อมูลออกมาได้ยากค่ะอีกด้านหนึ่งจากการตรวจสอบแล้วก็พบว่าขยะที่นำไปทิ้งก็อาจจะไม่ใช่เป็นวัตถุอันตรายด้วยติดตามรายงานจากคุณจตุรงค์แสงโชติกุลค่ะ
อาคารพาณิชย์สองคูหาในอำเภอเมืองสุรินทร์ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของบริษัทเอกชนที่ถูกดำเนินคดีข้อหาก่อมลพิษจากการลักลอบทิ้งขยะติดเชื้อทางการแพทย์ในพื้นที่สาธารณะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อยู่ในสภาพปิดร้างมานานกว่าครึ่งปีท่ามกลางข้อมูลว่าผู้เกี่ยวข้องอาจเดินทางออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้และเตรียมเปิดบริษัทใหม่ ข้อมูลการสืบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษพบว่ากระบวนการนี้จะส่งต่อขยะติดเชื้อจากสถานพยาบาลหลายทอดก่อนถึงพื้นที่ทิ้งขยะทำให้หาความเชื่อมโยงทั้งขบวนการได้ยาก
จากแหล่งข่าวก็คือ น่าเชื่อว่าเป็นผู้ที่ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับการ ขนขยะนะครับไปทิ้งที่ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งบางบางที่นี่ก็เป็นเป็นแค่ว่าข้อมูลที่เขารู้อาจจะเป็นแค่ รับฟังมานะครับยังยังไม่ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นผลทิ้งเอง
แม้ขยะติดเชื้อจะถูกเก็บกวาดไปเผากำจัดที่โรงพยาบาลจอมพระแต่ขนาดเตาเผาที่มีความจุไม่มากนักทำให้ต้องใช้เวลาอีกระยะกว่าจะกำจัดได้หมด ส่วนพื้นที่สาธารณะถูกฝังกลบใหม่แต่ก็ยังพบขยะติดเชื้ออย่างเข็มฉีดยาหรือหลอดเก็บตัวอย่างปะปนอยู่ ขยะติดเชื้อทางการแพทย์ลักษณะนี้อาจเข้าข่ายวัตถุมีพิษหรือวัตถุก่อโรคตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งจะทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถพิจารณาเสนอกรณีนี้เป็นคดีพิเศษได้
เมื่อเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับ คดีต่างๆที่มีการดำเนินการอยู่ที่อยู่ในมือของพนักงานสอบสวนและยังไม่ส่งให้พนักงานอัยการสามารถที่จะโอนมาเป็นคดีพิเศษและพนักงาน สอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็สามารถสอบสวนต่อได้เลย ในประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องการทำงานร่วมกันเนี่ยเราได้ประสานงานเบื้องต้นกับพนักงานสอบสวนที่รับเรื่องร้องทุกข์ตรงนี้แล้วได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่จนถึงขณะนี้การตรวจวิเคราะห์เชื้อโรคจากสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ก็ยังไม่มีผลการตรวจสอบยืนยันชัดเจน
ได้รับชี้แจงว่ามันเป็นเป็นขยะติดเชื้อมีเชื้อแบคทีเรียนะครับประมาณห้าชนิด ซึ่ง ความร้ายแรงหรืออะไรนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ว่า ทางสสจแจ้งว่ามันเป็นเชื้อที่พบ โดยปกติในขยะอยู่แล้วนะครับมีโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีเชื้อพวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งไม่น่าไม่ ไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่นักแต่เราเดี๋ยวเราจะต้องส่งไปที่กรมโรงงานอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายืนยันว่ามันเป็น วัตถุอันตรายไหม
<laughs> ความไม่ชัดเจนและข้อจำกัดหลายอย่างทำให้การดำเนินคดีนี้ไม่คืบหน้ามากนัก ขณะที่ขยะติดเชื้อทางการแพทย์ยังเกิดขึ้นทุกวันและเสี่ยงจะเกิดปัญหาลักลอบทิ้งขยะอย่างไม่เหมาะสมอีก ซึ่งภาครัฐอาจต้องกลับมาทบทวนสาเหตุของปัญหานี้ทั้งงบประมาณกำจัดขยะติดเชื้อการประสานข้อมูลระหว่างหน่วยงานรวมถึงการเพิ่มเงื่อนไขจดทะเบียนบริษัทใหม่ซึ่งเป็นทางเลือกที่ง่ายที่สุดสำหรับผู้ประกอบการหากถูกยกเลิกสัญญาจ้าง จาตุรงค์แสงโทติกุล ไทยพีบีเอส รายงาน